ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาพบมาพอกันอีกเช่นเคยครับบ่าวก้อยขมคนขายรถนะครับ ครับเท่าเรียนะครับบนโฮมโปงแล้ว <laughs> หนาว ถือเอียกันหนาวเนี่ยเออ ตอนนี้กำลังกลับประจวบครับพี่น้องได้ Nissan Frontier นะครับตัวนี้ปีสองพันสี่แล้วนะครับผมเอามาจากอุบลนะครับเอามาจากอุบลแล้วเอามา ไว้อยู่ร้อยเอ็ดขึ้นหนึ่งครับมันออกมาก็ กลับประจวบกันเลยทีเดียววิ่ง ยาวๆกันเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเออ อันนี้ก็อยู่เดี๋ยวโคราชลำตะคองนี่บ่ เนี่ย นี่ละมองสะพานนี่ละมองเก้านี่ละ เออ รถหลายครับรถติดฮอดปานนี้ก็ยังติดยังหลายอยู่ โอ้เบรกเบรก คุณเต็มอยู่รถก็ได้ เท่าเรือเนาะ โอ้ย หดอย่างเดียวเท่าเรือนะ เออยืมโทรศัพท์เป็นไทยวิดีโอกัน เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิถ่ายอีกเออได้อีกคลิปนึง แต่สิลงไหนบ่ดอกวิดีโอก็ได้ Frontier นะครับ Nissan Frontier นะครับปีสองพันสี่นะครับตัวนี้ครับ รถติดคักพี่น้องเอ้ย ขนาดพ้นเทศกาลไปหลายมือหลาย คืนหลายวันแล้วก็ยังติดอยู่คือเก่านั้นรถก็ได้จักไปแต่ไหนหลายเลยก็เป็นรถนี่แหละ เออมันก็ออกง่ายเนาะเสมอนี่เนาะเออ จักปีก็ออกได้แล้วมั้งนี่ เสมอนี่ พอมีเงินดาวก็ออกได้หาลังมอง ติดแบกลงวิธีก็หาออกได้เด้อเดี๋ยวนี้เสมอนี่ โอ้ยดอกสู้บ่ได้แต่ว่าส่งค่างวดนี่ติเนี่ยมันจัง เออมันออกก็ได้ยุ่นแล้วย่าพอ แต่ว่าค่างวดนี่แล้วแนวเขาลอย <laughs> ผมก็เอากับบ่แม่นเอาใส่รถเก่าอยู่ซี่แล้วเออ พี่น้อง ก็บ่ได้ก็จอดไว้ก็บ่ ได้กังวลเด้ เออ มันบ่ได้ไปเป็นหนี้เป็นสินผู้ใดเด้ เอามาใส่มันก็แล่นได้พอปานกันแหละ รถหลักหมื่นหลักแสนเพื่อน อันนี้ที่ ไปเป็นหนี้ หกเจ็ดแสนโอ้รวมค่าผ่อนแล้วโอ้เกือบล้านโอ้นะ เนาะแต่มันรถป้ายแดงเนาะ มันก็อุกอังเงาอยู่แล้วเสือที่ผ่อนเบิดก็กลายเป็นรถเก่าซ้ำเจ็ดแปดปีเนี่ย จังซั่นแหละ รุ่นใหม่ออกมาได้หลายรุ่นก็อยากได้รุ่นใหม่ไปอีกนะสุดท้ายก็คือขี่รถเก่าเนี่ยโอ้ยสบายใจดี <laughs> บ่ต้อง ไปตามเออ ว่าแต่เหลือมีเงินในกระเป๋ามันก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องแม่นบ่เลย <laughs> ส่วนก็มึงว่าเขาเรียกไปก็ได้ ที่ตนไปน้ำกันลองซองพ่อมานี่น่ะ โอ้หลายรถเนาะพี่น้อง อ่าก็จะไปเก็บรายละเอียดนะครับก่อนจะเอาลงอีกที่หนึ่งนะครับอ่า Nissan Frontier นะครับ กำลังจับกลับประจวบครับเอามาจากอุบลนะครับเอาไอ้ ไม่ตีเอกไปส่งอยู่ไอ้ บุญทลิกนะครับผมอำเภอบุญทลิกเอ่อจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องก็เลยได้ Frontier มานะครับจากอุบลนะครับขับมาร้อยเอ็ดมานอนอยู่คืนหนึ่ง แล้วมาเช้ากับเดินทางต่อมาประจวบกันยาวๆเลยทีเดียวครับแลนบ่ต้องห่วงแลนทางไกล นะครับ ก็จะไปเก็บรายละเอียดหลายครับผมเออ โอ้เห็นมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิ แบบเอามาขายเลยคือเขาเนาะก็สิไปเก็บรายละเอียดสิขายรายละเอียดสิมีคนซื้อ ก็สิมาจมนั่นตีนี่คือเก่าหั่นละถึงขายราคาถูกก็ได้ เออ แม่นบ่พี่น้อง เก็บหลายอย่างครับเก็บสีนะครับรอบข้างเกือบทั้งคัน เออเก็บหมอกเก็บไม้ ยังอีกอะ โอ้หลายบูท ตรงโอ้หลายอย่างครับ นั่นแหละมันบ่แม่นว่า โอ้ยก็จังบอกเจ้าคิดดอกว่าไปเอามาแล้ว สิได้โอ้ได้เงินหลายได้กำไรหลายต่อแบบตะพื้ตะพื้โอ้บ่แม่นนะครับแต่คนเอามาเก็บงานนี่เลยก็บ่เหลือบ่รวยดอกแต่มันรวยก็สิรวยไปได้โดนแล้ว ไอ้พวกที่รวยก็คือเรื่องเขาขายรถ นี่จัดไฟแนนซ์หรือว่ารถบ่เก็บงาน นั่นแหละเขารวย ถึงเก็บก็เก็บพอกำการแม่นบ่ บ่มีดอกผู้ใดสิมาเฮ็ดดีๆแล้วก็บ่มีดอกผู้รถผ่านการใช้งานมาสิสภาพดีสภาพดีก็บ่ขายถิ่มดอกอืม เออขายไปเพื่อหยังเขาขี้คร้านซ่อมเออ ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมดูซ่อมแล้วมันว่าเอามาฮู้จักจุดมันก็ซ่อมอยู่พอปานนั้นล่ะ เออมันก็เบื่อมันก็ขายถิ่มแม่นว่ารถเก่าๆหลักหมื่นหรือว่าหลักแสน ผู้กวน สองสามแสนก็ยังต้องซ่อมเออรถป้ายแดงก็ต้องซ่อมนะครับเพราะหยังมันก็บ่มีมีแน่นอนแต่ว่าป้ายแดง เปอร์เซ็นต์การชั่วมันหลายกว่าซื่อๆแต่ถามว่ามันมีข้อผิดพลาดบ่ก็มีคือจังหมู่ผมนี่ก็โดนมามันมาดนะ Fortuner เครื่องไอเครื่องพ่นนะครับรถใหม่ๆรถสิบเก้ามือเออก็ยังผมบอกนั่นแหละพอใจก็จังจบ เออ ก็ไทยเบิ่งนะครับบ่มีผู้ใดมาไทยเบิ่งเท่าทอผมดอก เอาคนเดือนนั่น ราคาห่างกันบ่เท่าใดก็พูดแล้ว มักกันแล้วมักของถูกนะแม่นจะมาตายคืนที่หลังอ่ะ อ่า ถึงจังไหนมันก็ถือว่าถามว่ามันได้เก็บคือกันบ่มัน มันก็มีอยู่แล้วล่ะรถมันใส่การใส่งานแต่ว่ามันนั่นบ่ได้ แบบ มันบ่ได้จุกจิกขนาดนั้นแม่นบ่เออถ้ารถบ่เก็บงานซะเลยนี่โอ้ยจุกจิกก็คือจังผมมาเฮ็ดนี่แหละ ปวดหัวตายนะว่าสิไป หาตัวนั้นตัวนี้ใส่ได้แต่ละหม่องแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเออ เอาประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิเอาคลิปที่สองลงยามมื้อเช้าว่าฮอดไสอันนี้ฮอดโคราชเดี๋ยวก็จักหน่อยสิพาอีแหล่นอนแล้วล่ะ นอนในรถนี่แหละแต่ผมบ่นอนดอก <laughs> เออหรือว่าก็สินอนเป็นว่าแหละ <laughs>
ไม่จะนอนโรงแรม
โอ้ยบ่มีโรงแรมบ่มีเงินเช่าโรงแรมดอกแหล่เอ้ย เออ อีพวกก็ขับรถไปจังซี่ล่ะพุ่นล่ะไปนอนห้อง ไอ้ <laughs> นอนเดียว เดี๋ยวแต่เงิน บ่เหลือหยังเลยเห็นบ่ราคาโรงแรมก็สี่ห้าร้อยนะพี่น้องเออมื้อสองมื้อคือว่าสิได้มาค่าน้ำมัน แต่ว่าอันนี้ประหยัดดีเนาะเครื่อง สามพัน เนี่ย ที ดี สามพัน ก็รู้สึกว่าประหยัดดิ <laughs> เออ นะครับบอกได้ได้ว่าถ้าเอาไปใส่แบบประหยัดบ่แม่นว่ามันสิ นั่นเสมอไปเนาะเครื่อง สามพัน อันนี้ประหยัดนะ ข้าวฟัง เออ ผู้สาว TikTok คอมเมนต์เอียงบัวอ่าขึ้น เนี่ยนะครับครับดีครับพี่น้องเห็นไหมผมบ่ขึ้นจะอันเลยเนี่ย ผมต้องเดาซะ เออ แล้วก็ที่ไปเจ๊กหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้องเออเรียนเนี่ยมันดีนะแต่ว่าครับเนี่ย เนี่ยแหละ เรียน มาจากอุบลอันนี้อยู่โคราชแล้ว อืม อยู่หม่องโคราชมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวตกใส่ก็สิรายงานอีกทีหนึ่งเนาะเออ เอาประมาณนี้ก่อนคลิปแรก ขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนี่ยมือเว้นนะครับ เออกำลังใกล้จะฮอดแล้วนะครับ สามร้อยยอดนะครับรูปปั่น พี่น้องกับโตเลีย สองคนบางทีเอ็งแมงอยู่ แดดแห้งกัน ก็เลยต้องกันผ้าไว้ ให้นางวนของเต็มมาเนี่ย มาจากบ้าน โอ้คักคัก แว่แว่หลายหม่อง แว่หลายหม่องหลายเจ้า แว่บ้าน บ้าบ้านญาติ <laughs> นะ เอานี่เอานั่นไปส่งนั่นไปส่งนี่ <laughs> อืมก็เลยวัดว่าเป็นนักเสีย เออ นี่นะครับ ก็ฮอดแล้วครับสามร้อยยอดที่เขาแล้วเสาแล้วแหละ เออออก จากปานมาก็เป็นกึ่งกลางสามร้อยยอดกับปานบุรีแหละ ใจคนนี้ไม่ได้เป็นของใคร โอ้ครับดีครับ เมื่อยเมื่อยรถไม่เป็นหยังดอก เมื่อยเอเรีย ครับนิ่มดีอ่ะ เออนิสสัน สมรรถภาพการใช้งานเนี่ยโอ้นิ่มเลย ต่างกันหลาย กับอีซูซุ มักจังซี่ล่ะสภาพการขับรถรถเก่าๆได้สมรรถภาพการขับแบบนิ่มๆพวงมาลัยปล่อย เออ ถือว่า ได้การเลย เออ ถือว่าโอเคอย่างมากสภาพการเคลื่อน ตอนนี้โอ้ย YouTube ลงมาได้ไหมครับว่าดีลงปิดการขาย ไม่ตีเอกลงมาได้มันตึกแบนนะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์มันโอ้ตายตาย ไอ้สิลงคลิปได้ผู้บัดนี้ เอออีกโดนจังน้อยล่ะพี่น้องเอ้ย เออก็สิได้มาลงขายบัดนี้ ว่ามันถือ YouTube แบนช่อง <laughs> ได้เลยอะ <laughs> อดตัวย่อย บ้านบ้านมันว่าสร้างบ้านมันเลย เออเราเลีย เมื่อยรถเอเรียว่าเหลียง เมื่อยแล้วกี่ไก่เนี่ยแม่ใส่เนี่ยเนาะ เบิ่งรถไปน้ำ ไปบ้านป้าน้ำ เออ สวยๆครับไล่ไม้ข้างใน เก็บรายละเอียดอีกกันหลาย หลายเติบนะ เก็บรายละเอียดอีกก็เยอะ เออ ว่าจะได้ลงขายก็ คนละ เติบอยู่ เนาะรถเก็บงานเนาะ ถึงแล้วเมื่อยแล้ว มาจากอุบลอุบลมาร้อยเอ็ดมาอยู่นอนอยู่บ้าน ขับมาต่อเลยประจวบคีรีขันธ์ เออเอาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เออมาทักแวะทักถวงทักทายกันนะซื้อ เออ เอาแล้วก็คิดว่าสิ้นงัวเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยโอ้ย ให้มันอยู่อีกจักมือก็สิได้กินลาบงัวก่อนก่อนขึ้นมาอยู่ดอกพี่น้อง เนาะ อยู่บ้านว่าอะไรว่าคิดฮอดบ้านว่าเป็นหยังดอก อยู่กับมวนดีอะ
กินเหล้าเยอะไงก็เลยคิดฮอดบ้าน
โอ้ <laughs> เท่าแล้วกินเหล้าเยอะก็เลยคิดฮอดบ้านบ่ มันมวนเนาะอยู่บ้านเนาะเออหมู่พวกเนาะ เออเป็นแบบลูกทุ่งอีสานไปให้ไปหน้าเนาะ คิดฮอดบ้านฮอดซองเนาะมาแล้วก็ได้ โอ้ มานี่ก็มาอยู่นี่ก็สิมาเฮ็ดซอรอยอีกนะ แม่นบ่เลยอะ ทางบุญไปหน้าไปให้ไปหน้าเบื่อบ้านก็ไปหน้า
จำได้
โอ้รถไถน้อยตัวนี้
ไหนไหน โอ้ หอนครับ
นี่อีกคันหนึ่ง
หอน
ซ้ำโอ้ซ้ำพ่อเหมือนกันแหละกับรถของอีพ่อเนาะ อ้างแล้วในในสมอยู่นะ เอาวนไป นะชีวิตของเรานะ โลกใบนี้ก็มีแต่แดดกับฝน
พ่อพ่อ ขอเล่นเกมหน่อย
เออ มันถึงฮอดบ้านแล้ว
ขอเล่นเกมหน่อย
มันถึงบ้านแล้วเนี่ย น่ะเห็นว่าเล่นตะเกียมนะลูกไปมันเพราะมันอยากอยู่แต่น้ำเมียนั่นแหละ เออที่อยากให้เอาแต่โทรศัพท์ป้อนเกมให้เล่นจังซี่น่ะ เอาครับขอบคุณครับเออ ได้ Nissan Frontier ปีสองพันสี่มาครับพี่น้อง คิดฮอดบ้านแน่จังหน่อยหนึ่ง มา มาฮอดทางพี่เดี๋ยวคิดฮอดบ้านมา เออเป็นกระจกไฟฟ้า
หนูก็คิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้าน
หนูก็คิดฮอดบ้าน
เออหนูก็คิดฮอดบ้านเล่นกับน้ำโม่เนาะ
หนูคิดฮอด หนูคิดฮอดใครรู้ไหมหนูคิดฮอดพี่โต
เออ คิดฮอดไผกว่า
พี่ชม
ไอ้ชมอ๋อ
พี่ชมโอ
หมู่เพิ่นน่ะหมู่เพิ่นหมู่เล่นน้ำกันอยู่บ้านนั่นน่ะ
พี่ชมโอ
เออ อ่าพอประมาณครับผมโอ้ส่วนเล่นเลยเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ